สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพวันนี้ได้ดูข่าวคุณเจ๋งดอกจิกและคุณการ์ตูนสองผู้ต้องหาในคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวแถลงข่าว ผมได้นั่งติดตามดูจนตลอดนะครับแล้วก็ อยากจะสรุปเป็นข้อๆนะครับว่าการแถลงข่าวนะของคุณเจ๋งเป็นไงบ้างข้อหนึ่ง การแถลงข่าวของคุณเจ๋งวันนี้นะครับ มีผลเสียมากกว่าผลได้ เพราะคุณเจ๋งได้เล่าข้อเท็จจริงและตอบคำถามผู้สื่อข่าวต่างๆยอมรับว่ามีเหตุการณ์ในการเจรจาต่อรอง เงินเรื่องตบทรัพย์จำนวน 1,500,000 บาทเพื่อให้จ่ายในราคาที่เหมาะสม โดยยอมรับว่าตัวเองนอกจากจะเป็นผู้ร้องเรียนแล้ว ยังแปลงร่างมาเป็นคนรับจ้างเคลียร์ นะครับ ดังนั้นพฤติกรรมต่างๆของคุณเจ๋งที่ยอมรับความจริงยอมรับเสียงในคลิปต่างๆนั้น ก็จะทำให้การทำงานของตำรวจง่ายขึ้นเท่ากับว่าคุณเจ๋งยอมรับว่า แบ่งหน้าที่กับคุณศรีสุวรรณ และผู้ต้องหาคนอื่นๆเช่นนายเอก นะและนางการ์ตูนนะครับในการกระทำความผิดข้อหาตบทรัพย์หรือเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินซึ่งมีโทษประหารชีวิต ดังนั้นการแถลงข่าวในวันนี้ของคุณเจ๋งก็มีแต่เสียไม่มีแต่ได้ ประเด็นต่อมาเรื่องการข่มขู่ว่าจะฟ้องร้องตำรวจหรือว่า สื่อมวลชนหรือใครที่วิพากษ์วิจารณ์อันนี้เป็นความคิดที่ไม่ฉลาด นะครับ เพราะคุณเจ๋งควรจะเอาสมาธิและเวลารวมถึงเงินทองต่างๆไปจ้างทนายและไปหาหลักฐานมาหักล้างพยานหลักฐานของตำรวจเพื่อให้ตัวเองจะได้ไม่ต้องติดคุกหรือถูกประหารชีวิต มากกว่าที่จะมาเสียสมาธิ กับการฟ้องร้องสื่อมวลชนหรือคนที่วิพากษ์วิจารณ์ นะครับเพราะคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์นั้นเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามข่าวสารข้อเท็จจริงที่ปรากฏ รวมถึงตำรวจด้วยซึ่งเขาไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทอะไรด้วยอะไรเลยฟ้องไปก็แพ้ ดังนั้นคดีตบทรัพย์นี้การที่คุณเจ๋งและคุณการ์ตูนออกมาแถลงข่าวจึงเป็นประโยชน์กับพนักงานสอบสวนเป็นอย่างยิ่งทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการสอบสวนเพราะยอมรับหมดแล้วว่า จากนักร้องแปลงร่างเป็นคนเคลียร์เพราะเคลียร์เสร็จ และก็แบ่งเค้กกันเหมือนกับที่ท่านรองผู้บัญชาการ เต่าท่านพูดนะครับ นะเป็นผู้ต้องหานะครับมีคดีความควรอยู่เงียบๆไม่ควรแถลงข่าวเพราะมันจะเข้าตัวครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์และก็แสดงความคิดเห็นด้วยครับ สวัสดีครับจุกรู